สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสวนแก้ว มาตึกกระเบื้อง นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตผู้ยากไร้เปิด 8 โมง ปิด 5 โมงเย็น มีจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้ามือสอง เข้าไปดูกัน
พาลูกหนีพ่อเที่ยว
ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว ตึกกระเบื้อง เจอสนุปปี้กับคิตตี้ด้วย มี 4 ชั้นนะ สามารถจอดรถได้ด้านหลัง ด้านหน้าไม่มั่นใจ ชั้นล่างเป็นพวกเครื่องเรือน
กินอร่อยเอาไปบ้านด้วย กินตอนเย็นนะเผื่อไม่ได้กินข้าว
เผื่อใครชอบของ เก่าๆ มี ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เนาะ จริงๆน่ะเราเคยมาแล้ว แต่ตอนนั้นมากับเด็กๆสาวๆ คราวนี้มากับ คุณสามี นะคะ เครื่องเรือนก็จะประมาณนี้ โอ้ 55,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ ส่วนเครื่องเรือนชั้นแรกก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนเมื่อกี้ที่เราอยู่เครื่องเรือนใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นที่ว่าบอกว่าจำหน่ายคอม ครบชุด 11,990 อืม
ไปขายได้นะคะเครื่อง จ้ะ เนี่ยชุดเนี้ยค่ะเป็น Gen 10 ตัวนี้จะแรงได้การ์ดจอเยอะ ตัดต่อภาพงานกราฟิก พวกงานออนไลน์ จะได้จอใหม่ อันนี้จะเป็นของใหม่อันนี้ประกันให้อย่างละปี
อืม รับประกันด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่เราจะใส่ของใหม่ครับหมดเลยยกเว้นบอร์ดกับการ์ดจอ จะเป็นมือสอง
อ๋อ รับประกันทุกเครื่องปะคะ
ประกันให้จ้ะ อย่างอะไร อย่างเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยเราให้3 เดือนทุกอย่าง3 เดือนหมดแล้ว
อ๋อ รับประกันทุก อย่างแต่ว่า เวลาระยะเวลาในการรับประกันไม่เท่ากัน มันก็น่าเล่นอยู่นะ ถ้าพูดถึงราคา อืม แต่เราดูไม่เป็น ต้องให้คนที่เขาดูเป็นมาดู อันนี้เป็นพวกแล็ปท็อปกับเมาส์
แต่ถ้าเป็นตัว2,000 บาทนี้ไม่มีกระเป๋านะ มีประกันให้1 เดือนทุกตัว
โอ้
ปีต้องของใหม่
ดูบ่เป็น
ไม่ประกันโดนน้ำแล้วก็แบตเตอรี่3อย่าง เพราะว่าพวกแบตเตอรี่มันเป็นมือสองเราขายตามสภาพนะ แตกมาโดนน้ำมาไม่มีประกัน จอเสียคีย์บอร์ดแรมฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้ที่ชาร์จก็คือประกันให้
ไปดูอย่างอื่นกัน นี่ตอนนี้เราอยู่ชั้น2เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างในกัน แต่ว่า <laughs> เรามาเช้าไป ก็จะเปิดบางร้าน บางร้านก็ยังไม่เปิด แนะนำให้มาประมาณสัก9โมง10โมง เมื่อกี้ถามแล้ว แต่เขาเปิดทุกวันแน่นอน แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงแบบสัก10โมงอะไรเงี้ย ถ้าวันธรรมดา แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเร็วหน่อย ตอนนี้เรามาประมาณ9โมง มีเปิดอยู่ไม่กี่ร้าน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ไป อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อผ้าอยู่ ร้าน2ร้าน ชั้น2 ไป เข้าไปดูข้างในกัน น่าจะไม่เยอะอะจากที่มองเปิดร้าน2ร้านเองอะ ตอนนี้อยู่ชั้น2 เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า มีเครื่องซักผ้า มีไมโครเวฟ มี เตาปิ้งขนมปัง อันนั้นน่าจะเป็นเครื่อง บดไหม มีเตาแก๊สด้วย นี่ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า วิทยุโทรทัศน์ลำโพง มีครบอะ เผื่อใครสนใจลองเข้ามาดูกัน ราคาสอบถามเจ้าของร้านนะ ไม่แน่ใจ เพราะไม่มีป้ายติด แต่สอบถามได้คุยได้ ลองดู เฮ้ย เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ไป เดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นกันต่อ ตอนนี้อยู่ชั้น3 ก็ยังเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ แต่ชั้นนี้ เหมือนกับเป็น ร้านเดียวเนาะ ไม่ได้แบ่งย่อยเหมือนชั้น2 นี่มีพัดลม ชั้น2ก็มีเมื่อกี้ที่เห็น แต่ว่าร้านเขายังไม่เปิดไง แต่ชั้น3นี่ไง เหมือนเป็นร้านเดียวไหม มีทั้งเนี่ยตู้แช่เครื่องซักผ้าพัดลม ตู้เย็น นี่ ไมโครเวฟ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆหน่อยก็ นี่ เครื่องบด เครื่องปั่น เตารีด นี่ไง อันนี้ปั๊มน้ำ นี่มีพัดลม มีหม้อข้าว มีหลายขนาดนะ เผื่อใครสนใจ มีเล็กๆก็มีนี่ไง มีปลั๊กไฟ เครื่องดูดฝุ่น มีหม้อข้าวใคร โอ้ เครื่องดูดฝุ่นเยอะอยู่นะ หม้ออบลมร้อน นี่หม้อข้าวขนาดใหญ่ก็มี นี่ไง มี หลายแบบอยู่นะ มีเตาด้วย อ๋อ มีอ่างล้างจานด้วย ลองมาดูเผื่อใคร สนใจ ชั้น2 ชั้น3 เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ชั้น1 เป็นเครื่องเรือนกับคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวไปดูชั้น4กัน ตอนนี้เราเสร็จจากตึกกระเบื้องแล้ว มีแค่3ชั้นนะ ชั้นแรกเป็น เครื่องเรือนแล้วก็คอมพิวเตอร์ แล้วชั้น2 3 จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า มีเสื้อผ้าบ้างนิดหน่อย แล้วอ๋อ มีนวด มีห้องน้ำ มีร้านขาย ขนมนิดหน่อยแล้วมีน้ำด้วยมานี่เราจะมาเข้าไปดูตรงนี้กัน เขาบอกตรงนี้ก็มี เป็นลานจอดรถนะ จอดรถได้ชั้นบน แล้วก็จอดรถได้ด้านนอก ตรงนู้น ข้างในนี้ก็มีของขาย เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยเขากำลังเปิดประมูลกันอยู่ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เจออย่างนี้ก็หลอนเหมือนกันนะ มีหุ่นขายด้วย ตอนนี้เราออกมาจากตึกกระเบื้องแล้ว มันเหมือนเป็นอาคารจอดรถหรืออะไรนี่แหละ นี่ไง มีหุ่นขายด้วย แล้วก็ มี ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน แต่ว่าตกใจอันนี้มากเมื่อกี้ หุ่น มีตะกร้า มีตู้ นิรภัยขนาดใหญ่ มีผักผลไม้ขายด้วย นี่ไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเนี่ย คนเยอะเลย น่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าข้างนอกจะเป็นพวกเครื่องเรือน แล้วตรงนี้จะเป็นร้านหนังสือ เมื่อกี้ดูอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปดู มีหนังสือ มีซีดี มีอะไร ไป
1,000 บาทนะครับของเล่นนะครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ นับครั้งที่1นะครับ นับครั้งที่2นะครับ และนับครั้งที่3นะครับ เปิดประมูลครับ
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วที่บอกว่าเป็นอาคารจอดรถอะ มันจอดรถได้เฉพาะชั้นบนนะ ชั้นล่างเขาจำหน่ายสินค้ากัน นี่อันนี้อย่างที่บอกใช่ด้วยเป็นผ้าเสื้อผ้า ถ้าเป็นในถุงเขาจะนี่ไงเป็นอีกราคาหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเนี่ยในตรงนั้นที่เป็นกองๆที่เขากำลังรื้อกันอยู่ ขอไม่เข้าไปถ่ายตรงนั้นนะ เพราะว่าเขากำลังรื้อกัน นี่ส่วนตรงนู้นเป็น รองเท้า แล้วก็ เป็นพวกผ้าปูมั้ง ผ้าปูผ้าห่ม นี่มีร้านเย็บผ้าอยู่ตรงนี้ด้วย มีร้านขายน้ำอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วก็จ่ายตังค์ตรงนี้ มีร้านนวดด้วยนะ แต่ร้านนวดอยู่ข้างบน ไป เดี๋ยวพาไปดูร้านหนังสือเมื่อกี้ที่บอก อ้อ แล้วก็มีตรงนั้นอีก นี่ อันนั้นไม่รู้ราคา ไปดูร้านหนังสือกัน ตอนนี้เดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นที่ว่าเป็นเสื้อผ้าใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นเครื่องเรือนนะ อ้อ ของที่นี่ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นดูก่อนซื้อ นี่ ก็จะประมาณนี้พวกเครื่องเรือน
เบอร์2 3ครับ
มีบานประตูด้วย
ตอนนี้ก็
อันนี้น่าจะเป็นตู้
9:03
อ๋อเหมือนกับตู้
ขาย เริ่มต้น
ทองสมัยก่อนไหม
ต่อไปนะครับมี กระจกนะครับ
อันนั้นเป็นพวกเก้าอี
ผ้า นะครับผ้าเด็กครับรายการแรกครับ
้ นั่นยาวไปนู่น
มีท่านใดนะสนใจเพิ่มเติมไหมครับ รายการผ้าเด็ก น้ำเงินครับจองได้ครับ
โอ
เพิ่ม้เติมได้ครับ
ชุดโต๊ะ 8,000 เป็นหินเหรอ
คุณต้นนะครับ
หมุนได้ไหมอ่ะ
ครับ
หมุนบ่ได้
รายการต่อไปนะครับเสื้อผ้า
นี่ก็ 8,000 แต่อันนี้น่าจะเป็นไม้ หมุนไม่ได้อีก มีเก้าอี้ เบาะยังไม่ขาดนะ เก้าอี้ยังโอเค เขาน่าจะซ่อมด้วยแหละ นี่ก็ นี่แต่อันนี้มีแต่โต๊ะ ไม่มีเก้าอี้
2นะครับ
นี่เผื่อใครสนใจ ลองมาดู ไป เดี๋ยวคราวนี้ไปดูร้านหนังสือแหละ <laughs> แวบมาดู ฝั่งนี้หน่อยนึง เห็นเขาบอกว่าตรงนั้นก็ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน
นะครับ
ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะเข้าไปดู ไปดูกัน เข้ามาแล้ว พี่บอกว่าอยู่ฝั่งนั้นน่ะ ที่ว่าเขาขายเสื้อผ้ากับเครื่องเรือน อันนี้น่าจะเป็นพวกถ้วยชามอ่ะ นี่ไง แล้วก็พวกภาชนะต่างๆ เนี่ย เครื่องครัวนี่ไง ส่วนราคาต้องมาจับดูนะ ไม่แน่ใจ ฮิฮิ นี่ไง มีครบเลยเครื่องครัวภาชนะ ถาดกระทะหม้อ สาก อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันก็มีเหมือนกันนะ บางคนมาแต่เช้าอ่ะ เพื่อมาเหมือนกับ รีบมาจองแล้วก็ เอาไปขายต่อก็มี มีบาตรพระด้วยเหรอ อุ้ย อันนี้ชามอาหารสัตว์แน่นอน อ๋อ ไม่มีฝา ได้ยินเสียงปะ เขา รีบหยิบกันใหญ่เลย อ๋อ ข้างในก็มีแต่ว่าเป็นพวก กระตงกระติก ไม้ถู ผ้าถู เก้าอี้ กระโถน ขวดนมก็มี ยังไม่ได้แกะเลย ไม้แขวนเสื้อก็มี อ๋อ อะไรอะ เครื่องประดับเหรอ นี่ ต่างหู เออ อันนี้ แปลกดี <coughs> ชิว โอ้ย ขอโทษ ใช่ด้วยพวกเครื่องประดับ ข้างบน ไม่ใช่เราคนเดียวนะ มันฝุ่นเยอะอะเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นพวกเครื่องประดับนี่ไง ไป เราไป ร้านหนังสือกันเถอะ นี่ส้ม ไป นี่ตอนนี้อยู่ในร้านหนังสือแล้ว อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ร้านหนังสือนะ นี่มันมีพวกเนี่ย เครื่องมือด้วย น็อตเน็ต คณิตศาสตร์ม.4 5 6 นอกจากมีหนังสือ เรียนแล้วก็มี Photoshop บทสวดมนต์ มีหนังสือเบ็ดเตล็ดด้วยนะ แล้วที่สำคัญนี่หนังสือการ์ตูน นิยายก็มีอ่ะ แต่ว่ามันต้องรื้อ หนังสือ กล้าพูดเลยว่ามีหลายประเภทมาก แต่ต้องรื้อ นี่ มีทั้งที่เขาแบบห่อให้เรียบร้อยเลยอ่ะ วันนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชมนะ วัดสวนแก้ว สวัสดีค่ะ